ครับสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับนะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการ Evo Shinra Godly นะครับตัวนี้นะครับให้กลายเป็นร่าง Godly นะครับภายในไม่กี่นาทีนะครับผมนะ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับสำหรับเรื่อง quest นะครับผม quest ของชินระนะครับจะมี Burning เอ่อ Obtain Burning Hero นะครับ Obtain Shu Obtain Benimaru Obtain Arthur เอ่อ K Oasis Legend Stage Clear Infernal Volcano Dungeon Get หมื่น คิว Obtain ห้าร้อย Essence แล้วก็ Reach ร้อย uh, Wave of Oasis Infinite นะครับ ก็ส่วน quest อันดับแรกนะครับที่เราต้องทำนะครับ หลังจากที่เข้าเกมมานะครับ ให้เราไปผ่าน story ของ Oasis ให้ครบทุกด่านก่อนนะครับหนึ่งถึงหก นะครับผม พอเราผ่านครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปตรง Legend Stage นะครับนะ ให้ผ่าน Oasis ให้หมดทั้ง หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับผมนะ อันดับที่สองนะครับจะเป็นการเริ่ม quest แรกนะครับก็คือการ obtain burning hero Arado นะครับผม ก็คือให้เรา evo ชินชินระนะครับร่างนี้นะครับจากชินระ Legend นะครับให้ evo ขึ้นโดยกลายเป็นเอ่อ burning hero devil sign นะครับแล้วก็ evo อีกขั้นนะครับเป็นร่างเอ่อร่างใหม่นะครับเป็นร่างอันนี้ burning hero Arado นะครับผมนะพอ evo เสร็จปั๊บเราเราก็จะเสร็จ quest หนึ่งครับส่วนของ evo นะครับเริ่มต้นจากชินระนะครับเอ่อชินระร่างแดงนะครับ Ultimate เราสามารถหาของ Evo ได้จากการลง Infernal Dungeon นี้นะครับผมนะ ชื่อของ Evo คือชิ้นนี้นะครับผม Arado Burst นะครับ สามารถซื้อได้ราคา เจ็ดร้อย เหรียญนะครับผม ชิ้นนี้เลย เหรียญเราสามารถลงดันนะครับ แล้วเอ่อได้ของพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม โดยที่มีโอกาส drop นะครับ ถ้าเราชนะโอกาส drop แต่ถ้าเราแพ้นะครับ แสดงว่าไม่ไม่เอ่อเราจะไม่ได้ตัวใหม่นะครับผมนะ ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถเลือกเอ่อว่าแบบเราอยากจะบวกมากขนาดไหนนะครับ หรือว่าเราอยากจะได้เยอะขนาดน้อยขนาดไหนนะครับผม ส่วนของ Evo ขั้นแรกนะครับของชินระนะครับจากเอ่อร่างร่าง Legendary นะครับเป็นร่างเอ่อไอ Mythic นะครับก็ใช้ Fireproof Uniform นะครับสามารถหาได้จาก Story นะครับผม Story ด่าน สาม นะครับ Firefighter Base นะครับด่าน หก นี่ Fire Fire Fireproof Uniform นะครับเราสามารถหาได้เอ่อโดยการลงด่าน หก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น normal nightmare purgatory นะครับ แต่ละด่านจะเพิ่ม rate drop จาก ศูนย์จุดห้า เป็น สอง แล้วก็เป็น สี่ นะครับผม ส่วน quest ที่ สอง นะครับ ก็คือ obtain Shu third pillar นะครับ ก็คือการที่เราต้องไปลง dungeon นะครับ ให้ครบ สี่สิบ ตานะครับผมเพื่อหาตัวละครชื่อชูนะครับผมตัวนี้ ซึ่งการ evo ชูนะครับ เราก็ต้องใช้ของอย่างเช่นพวกเอ่อ Starling Starling Sunview พวกนี้ครับ ของพวกนี้เอาไว้ใช้ evo ตัว Godly ตัวใหม่หมดเลยนะครับผม ก็คือตัวที่ใช้ evo ชูชูก็จะกลายเป็นเอ่อโซไซนะครับผมนะ ซึ่งของ evo แต่ละอย่างนะครับ เราเอ้ยเอ่อ Essence Evo นะครับ เราสามารถเก็บได้จาก Legend Stage ด่าน Oasis นะครับ นี่มันจะชื่อ Magma Essence นะครับ เราสามารถเอาไว้ใช้ Evo เอ่อเอาไว้ใช้ Evo พวกตัวละครใหม่นะครับ ให้กลายเป็นร่างที่เอ่อร่าง Ultimate ให้ได้นะครับผม ส่วนอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ Evo เบนิมารุนะครับ ก็คือการที่เราหาเบนิมารุจาก summon นะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับ summon เราจะมีโอกาสได้เบนิมารุตัวข้างหลังสุดนะครับ พอสุ่มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอเราได้เบนิมารุมาใช่ไหมครับ เราก็ต้อง evo เบนิมารุจากตัวนี้นะครับ กลายเป็นร่างนี้ ซึ่งมันจะใช้ Magma Essence ที่ drop จาก Legend Stage ที่เอาเอ่อที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ แล้วก็จะใช้ Sun Wheel นะครับผม แล้วก็ของอีกนิดหน่อยพวก Essence เอ่อพวก shard อะไรแบบนี้นะครับผม Sun Wheel เราก็สามารถหาได้จาก raid นะครับผม raid ตรงนี้เลย นี่ Sun Wheel จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะกลายเป็นเอ่อเป็น Evo Knight นะครับ ก็คือ Arthur อาร์เธอร์นะครับเราสามารถ Evo จากร่างนี้นะครับร่าง Mythic นะครับ ซึ่งมีโอกาสเปิดได้จากตู้ สาม นะครับผมตรงนี้เลย นี่ครับตู้ สาม ตัวนี้นะครับ Night King เรามีโอกาสได้มานะครับผม ก็ของที่ใช้ Evo นะครับผมก็จะมีเอ่อเป็นเอ่อ Lightsaber นะครับ แล้วก็ Mythic Shard นะครับ ทั้งหมดพวกนี้เลย Lightsaber เราสามารถหาได้จาก story นะครับ ด่านที่เอ่อด่านที่ สี่ นะครับผมนี่มันจะมีโอกาส drop สี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราเล่น Nightmare นะครับ แต่ถ้าเป็น normal ก็จะโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ของของ Evo พวกนี้ไม่มีการันตีนะครับ เพราะว่าเป็นของตัวเก่าๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ตัวต่อไปเอ่อแล้วก็อย่างต่อไปพอเรา Evo Arthur เสร็จแล้วใช่ไหมครับเอ่อเราก็จะต้อง Evo ร่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นร่างนี้ Night King นะครับลิงของที่ Evo จะใช้ประมาณนี้นะครับแมกมาก็สามารถหาได้จาก Legend Stage เหมือนเดิมนะครับผม ส่วน Starling เราสามารถหาได้จากการลง dungeon ใหม่เลยนะครับผม แล้วก็สามารถแลกได้ด้วย แปดร้อย นะครับ แบบนี้แลกมาเลยปุ๊บ ส่วน quest ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Clear Oasis Legend Stage สามสิบ รอบนะครับผม ก็จะเป็นเอ่อการชนะ Legend Stage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่าน หนึ่ง สอง สาม รับหมดเลยนะครับ ให้ชนะด่านพวกนี้ครบ สามสิบ รอบนะครับ และเราจะเสร็จ quest นี้ อันต่อไปก็จะเป็น Clear Infernal เอ่อ Volcano Dungeon forty times นะครับ ก็คือเราต้องลง dungeon นี้นะครับ ให้ผ่าน สี่สิบ รอบนะครับ ก็คือการันตีตัวนี้นะครับผม ให้ผ่าน สี่สิบ รอบ จะมีแบบจะมี buff ไม่มี buff ก็ได้นะครับ จะเปิดจะปิดได้หมดเลยนะครับผม จะปิดทั้งหมดเลยพวกนี้ หรือว่าจะเปิดไว้แค่อันเดียวนะครับ แล้วกดเลือกเลยก็ได้นะครับผมนะ หรือว่าจะเลือกทุกอันเลยถ้าคิดว่าทีมเราไหวนะครับ เลือกทุกอันได้หมดเลย เอ่อ ให้เคลียร์ให้ครบ สี่สิบ รอบครับ จะเลือกอันไหนก็ได้ อันต่อไปก็จะเป็น get หมื่น kill on burning hero Arado นะครับ ก็คือการที่เราต้องเก็บ kill นะครับ จากชินละนะครับ ต้องเป็นร่างนี้เท่านั้นนะครับ ให้ครบ หมื่น ตัว พอเก็บครบ หมื่น ตัวใช่ไหมครับ quest เราก็จะเสร็จ แต่ต้องเป็นต้องเป็นชินละร่างเอ่อ ultimate เท่านั้นนะครับ ห้ามเก็บจาก Legendary หรือว่าจะเป็น Mythic ห้ามเก็บได้นะครับ ห้ามเก็บนะครับผม อันต่อไปก็จะเป็น ห้า obtain ห้าร้อยเอ่อ fire essence นะครับคือการที่เราหา essence ไฟนะครับ นี่ essence ไฟให้ครบ ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นการลงเอ่อลง dungeon นะครับผม ลง dungeon นะครับ นี่นะครับผมให้ลงดันไฟให้เก็บให้ครบ ห้าสิบ นะครับผม อันนี้เลยลงลงเรื่อยๆเลยครับผม Quest ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Reach one hundred Wave of Oasis Nightmare นะครับผม ก็คือการที่เราต้องลงอ่า Infinite นะครับของด่าน Oasis นะครับให้ครบ หนึ่งร้อย wave ในโหมด Nightmare นะครับ เน้นย้ำว่าต้องเป็น Nightmare อย่างเดียวนะครับผม ก็สำหรับ quest ของอ่าตัวละครใหม่ Godly นะครับ เป็นตัวที่ทำง่ายมากนะครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ทีมต้องแข็งระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะลงแต่ละด่านได้นี่ยากใช่ย่อยนะครับผมนะ ส่วนเอ่อชินระหัว skill ของ leader ของชินระนะครับ ก็คือการที่เอ่อตัวที่ถ้าสมมติอะเราชนะธาตุใช่ไหมครับเราก็ตีแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชินระสามารถเปลี่ยนธาตุได้เรื่อยๆนะครับตามจำนวนธาตุที่เพื่อนมีในทีมนะครับผมสมมุติก็สมมติเป็นน้ำสองตัวใช่ไหมครับชินระเราก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็ skill การโจมตีก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ